เริ่ม
สวัสดีครับ ผมนายปรัชญาบุญเรืองวันนี้ มาทำวงจรควบคุม มอเตอร์ไฟฟ้า DC ยี่สิบสี่ โวลต์ เนื่องจากการรีเซ็ตนะครับ ซี เอ็ม ดี ซี เอ็ม ดี โอ โฟ เก้า ศูนย์ อี เอ็กซ์ อี อี เอ็กซ์ อี Shift หนึ่ง หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี หนึ่ง หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี Edit อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู Shift X ศูนย์ อี เอ็กซ์ อี ต่อเส้น หนึ่ง หนึ่ง อาร์ ดับเบิลยู Shift X หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี ต่อเส้น ต่อเส้น R Shift สี่สองสี่ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ ดับเบิลยู Shift สี่สองสี่ อี เอ็กซ์ อี ต่อเส้น ขึ้น ต่อเส้นลง X ต่อเส้น บันทึกโปรแกรม Index หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเก้า อี เอ็กซ์ อี อี เอ็กซ์ อี Shift Edit ไว้ อี เอ็กซ์ อี Shift Can
ไปต่อวงจร
ต่อวงจรนะครับ เริ่มจากยี่สิบสี่โวลต์ เริ่มจากยี่สิบสี่โวลต์ เข้าสวิตช์ เอส หนึ่ง สวิตช์ เอส หนึ่งไปเข้า
ปิดพอปิด power แล้วก็
เอ็กซ์ศูนย์
ฮะ
ปิด power แล้วก็
เอาไว้ยัง แต่มันเปิดตะกี้
อ๋อ
เปิดล่างไปเลยแต่ต้องให้บอกตอนเปิดแหม
จัมจาก หัว เอส หนึ่ง เข้า เอส สอง สวิตช์ เอส สอง ไปเข้า เอ็กซ์ หนึ่ง ศูนย์โวลต์เข้าคอม
ไว้ไว้
ยี่สิบสี่โวลต์ จากยี่สิบสี่โวลต์เข้า ซี ศูนย์
ไว้
ออก ออก วาย ยี่สิบสี่ เข้ามอเตอร์ มอเตอร์ให้เน่เนี่ย
มอเตอร์ไหม เอามอเตอร์ไปอย่าง เอามามามา เออถ่ายต่อไปถ่ายต่อไป
เข้ามอเตอร์ ศูนย์โวลต์เข้ามอเตอร์ เดี๋ยวปีนึกหมุนได้ที่ไปได้ไหม
มาหล่นลงมาในสนามกรรมการเป่าไว้
รัน รันรัน มอเตอร์หมุน ปิด